เจนองเจนองกินสปาย
เฮ้ย ดูกล้องยัง
เฮ้ยไอโซโซแซนเมตรโซแซนเมตรนอนไหน
เฮ้ยยะ
สนับเอตัววีนอน
ตก เดี๋ยวเราจะถ่ายทำวิดีโอกันไปครับ เพื่อนกัน ยันวัน
ไม่ไม่ได้เปิด
เปิดแล้ว
เปิดอะไรไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มันพักหน้าจอ
ฮะ
พักหน้าจอครับนี่ครับ
เฮ้ยแก้วด้วย
เฮ้ยมึงเข็นรถมา
ขับ ฟอร์จูเนอร์
ครูรวยเพราะเว้ย ครูรวยเพราะว่า
เกนี่
เงินเดือนไง
เกเกเว้ยเกจัดผ้าป่ามาปีละครั้งเกจัดมาปั๊บเกซื้อรถ ทีละคน ก็เอาผ้าป่านั่นแหละซื้อรถ บาปจะน้ำไหมนะ
สนามเด็กเล่นนี้ตอนผมเรียนยังไม่มีนะครับ นี่ยังไม่มีเลย ตอนตรงนี้จะเป็น
แต่ก่อนเป็นห้องน้ำเก่า
ตรงนี้เป็นห้องน้ำเก่าผมขี้แตกอยู่ข้างหลังครับ
ตอนโคตรเมนเลยครับ
ตอนเรียนป สาม นะครับผมขี้แตกผมแอบมาหลบอยู่หลังห้องน้ำนะครับ ไอคนนี้ครับมันล้อผมครับ มันล้อครับ พอมันล้อนะครับมันมีล้อผมมีรถนะครับผมก็เอาล้อมาใส่รถนะครับ แล้วผมก็ขี่ไปนะครับ นี่เป็นพิธีกรภาคสนามนะครับขี่รถไปแล้ว นี่ครับเดินไปอยู่นะครับ
มันส่วนยมไหมวะ
เออว่ะส่วนยม
หายไปแล้วแต่ก่อน
อันนี้
นี่เชฟพี่แต่ก่อนนั่ง
จีบสาวครับจีบสาว
แต่ก่อนนั่งตรงนี้ครับเต็มเลยครับ
นี่ครับจีบสาว
สาวครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
ทุกวันนี้หญ้าตายหมดเลยครับ
ตีชิงตีฉาบผมเป็นมือกองครับไอ้นี่ตีนิ่งหน่องครับ
ดูยางดูยาง
คนนี้ตีนิ่งหน่องครับมึงตีอะไร
ตีตีแท็ก
ตีแท็กอ่าผมตีกองใหญ่นะครับ
แท็ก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 ใช่ไหม
นี่ครับตีแท็กครับผมผมตีกองใหญ่
ยางครับ
ผมดูยางครับ
แต่ก่อนมานั่งอยู่ตรงนี้ครับเต็ม
ใช่ครับนั่ง
แล้วมีตุ้มไอ้ตุ้มตีนด้วยอ่ะตุ้มตีน
อะไรวะ
บางพี่พวนไง
โอ้
บางพี่พวนเต็มเลย
คือ
บางพี่พวน
นะครับ
ตรงนี้แหละ
ฮะ ไปดูต้นมันไหม ใครเหยียบหางวะ นั่นใครเหยียบหางมึงวะ
ตรงนี้จะเป็น สวนหย่อมสวนแรกนะครับที่เกิดขึ้น บริเวณนี้นะครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนมีมีมีปลาคาร์ฟด้วยครับปลาคาร์ฟ
ครับปลานิสัยดีครับ
ปลานิสัยดีครับ
มันครับ